สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับอยู่กับเกมมือถือ Destiny Girl กันต่อนะครับ อันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับเซิร์ฟไทยผมไม่ได้เล่นนะดวงไม่ถึง <laughs> ยังสุ่ม ID ไม่ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับเราก็จะเอาข้อมูลจากเซิร์ฟนอกมาอ้างอิงนะครับแล้วก็พูดถึง dungeon ที่เป็น dungeon ฟาร์มนะครับ หลายๆคนหรือว่าบางคนเนี่ยน่าจะผ่านแล้วนะครับก็คือ dungeon Lost Garden นะครับหรือว่าในเซิร์ฟไทยนี่รู้สึกจะชื่อ ศาลที่สาปสูญนะครับตรงนี้นะครับ ทางขวาล่างใน โหมดของ Adventure นะครับโหมดการผจญภัยเนี่ย นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะให้เราฟาร์มได้ คือเราเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น dungeon นะครับให้เราฟาร์มได้อันนี้คือผมฟาร์มเสร็จไปแล้ว นะครับแต่ว่าพอดีก่อนหน้าเนี่ยคลิปที่อัด ผมลืมเปิดไมค์ <laughs> ก็เดี๋ยวจะเอามาตัดต่อนะก็อธิบายไปซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็คร่าวๆคือเราเข้ามาเพื่อฟาร์มนอกจากพวก น้ำยาทองนะครับก็จะมีที่สำคัญเลยก็คือนี่นะครับเหรียญมังกรทองนะครับเพื่อเอามาแลกชิ้นส่วนตัวละครนะครับตรงนี้ก็จะมีหัวโตเมอร์ลิน ทาโมโนมาเอะหวงจง ตัวนี้นี่โนบุนางะนะครับแล้วก็อิเอยาสุ เนาะแต่อิเอยาสุกับ3ตัวหลังนี่ไม่ค่อยมีใครใช้หรอกจูเบ นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ฟาร์มทำให้เราอัพดาวได้ตัวสำคัญอย่าง เจ้าหัวโตนะครับตัวฮิวนี่สำคัญเลยคือเป็นด่านว่าง่ายๆเป็นด่านฟาร์มหัวโตนั่นแหละนะครับ แล้วก็ฟาร์มหวงจงอะไรแบบนี้นะโอเคอันนี้ก็ เป็นคร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะอธิบายในคลิปนะครับแล้วก็รูปแบบการต่อสู้คร่าวๆคือพยายามรีบเล่นไม้ถึงด่าน 5-4 นะครับพอผ่าน 5-4 แล้วเนี่ยก็น่าจะลงได้นะครับโอเค สำหรับ dungeon Lost Garden นะครับหรือว่าศาลที่สาปสูญในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับด่านนี้เนี่ยก็จะให้เราต่อสู้กับทีมนะครับ ของคู่ต่อสู้เดินจะมีฟลอร์ทั้งหมด3ฟลอร์นะของรางวัลก็คือเหรียญมังกรทองนะครับเหรียญมังกรทองเนี่ยสามารถเอาไว้ใช้แลกไอ้เจ้า ชิ้นส่วนตัวละครนะครับ ตรงนี้เหรียญมันก็คือถ้าในเซิร์ฟนอกชื่อว่า Mystery Currency นะครับของไทยนี่ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟไทยนะฮะตรงนี้ก็จะสามารถเอามาแลกชิ้นส่วนใน Lost Garden Shop นะครับหรือว่าร้านค้าศาลที่สาปสูญนะครับตรงนี้มีชิ้นส่วน100ตัวเลยนะไอ้100ชิ้นเลยนะครับก็จะมีอยู่8ตัวละครนะครับมีหัวโตนะถ้าของไทยเหมือนกันนี่ก็น่าจะจริงๆแล้วน่าจะเหมือนกันนะครับมีหัวโตมีฮองตงหรือว่าห่วงจงนะครับแล้วก็ ทามาโมะโนมาเอะนะครับแล้วก็มีเมอร์ลินเนาะแล้วก็จูเบ นะครับแล้วก็ตัวอื่นๆมีอิเอยาสุแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าโอดะหรือเปล่าตัวผมส้มๆนะครับอีกตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจธาตุน้ำไม่ได้ใช้ <laughs> นะครับโดยไอ้ตรงเนี้ยมันจะ reset ทุกๆ48 ชั่วโมงนะครับก็คือเราลุยไปจนจบนะครับ3ฟลอร์เนี่ย3ชั้นนะครับก็พอครบ48 ชั่วโมงก็จะ reset ทีหนึ่งเราก็สามารถลงมากลับมาเล่นใหม่ครับเริ่มด่านหนึ่งใหม่ชั้นที่1ใหม่นะครับแล้วก็เก็บเหรียญได้เรื่อยๆนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นด่านฟาร์มยอดนิยมของอันนี้เลยแหละนะครับ Destiny Girl นี่เลยนะครับ โดยค่าพลังตอนเริ่มต้นถ้าผมจำไม่ผิดนะแรกๆเนี่ย มอนมันจะไม่ค่อยโหดนะครับ พลังของทีมเนี่ยพลังของทีมคือพลังตรงนี้นะทีมที่จัด5ตัวนะครับไม่ใช่ว่าเป็นพลังรวมทั้งหมดนะครับพลังทีมเนี่ยประมาณ สัก 50,000 ผมว่าน่าจะฟาร์มได้ในล็อตแรกแหละแต่พอ reset มาเนี่ยพลังมันจะเพิ่มขึ้นนะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยพลังของ monster เนี่ยอย่างของผมตอนนี้เล่นอยู่ มันจะพลังสูงสุดอยู่ที่ชั้นฟลอร์3เนี่ย500,000นะครับ ก็ประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรา ลืมบอกไปชั้นฟลอร์ตรงนี้มันจะมีฟลอร์พิเศษนะครับฟลอร์สีทอง ซึ่งจะมีบอสตัวนี้อยู่ดากอนไลอาร์นะครับจะเป็นตัวพิเศษที่มีโอกาสได้ใบสุ่มถ้าเราชนะได้นะครับหรือบางทีมันก็สุ่มเป็นเหรียญมังกร1,000 เหรียญนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ ลืมบอกนี่ไอ้พวกสัญลักษณ์พวกนี้นะครับไอ้หัวสีแดงนี่คือ monster ใช่ไหมแล้วก็ ไอ้ตรงสีฟ้าๆนะครับมันจะเป็นเหมือนจุดฮิวได้หรือว่าชุบชีพตัวที่ตายไปนะครับเพราะเวลาเราสู้ชนะเนี่ยเลือดมันจะไม่เต็มนะ ถ้าตัวไหนตายไปเนี่ยเผลอตายไปก็ต้องชุบชีพด้วยการลงจุดหรือว่าใช้น้ำยานะครับ
私と少将の連携は鉄壁よ。
แต่ว่าอันเนี้ย อีกอย่างที่สำคัญนะครับ
相手が誰だろうと。
ในการสู้ตรงเนี้ย
お姉様、
โทเทมที่เราเอามานะครับเวลาเราชนะทีหนึ่งเนี่ยมันจะมีโทเทมให้เรื่อยนะครับเสริมพลัง
勝ちましたね。
นะครับบางอันก็ค่อนข้างดีอย่าง Absolute Zero ก็ทำให้ศัตรูเริ่มมาแข็งเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ ใช้ร่วมกับ Octavius ได้ค่อนข้างดีนะครับ Octavius หรือ Octavian นั่นแหละตัวเดียวกัน นะครับคือยกศัตรูทั้งทีมขึ้นหมดเลย นะครับแล้ว Octavian ก็โดดไปฟันนี่คือ
敵の位置は把握しています。
ตายเลยนะครับช็อตเดียวเนี่ยอย่างเงี้ย
手分けして敵を包囲しましょう。
หายไปเลยนะครับ นี่ก็คือ
私の力を思い知った。
ทำให้ผ่านได้ค่อนข้างง่ายแม้ว่าพลังเราจะด้อยกว่าศัตรูถึงเป็นแบบหลักแสนเลยก็เถอะนะครับทีม500,000นี่ตบทีม700,000ได้ถ้าเราเลือกไอตัวโทเทมดีๆนะครับเนี่ยโทเทมโซคอสวีฟที่เป็นรูปพายุ เขียวๆนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับสำหรับการต่อสู้ใน Lost Dungeon นะครับ
どんな財宝が待ってるんだろう。やったー。
次は私たちのショータイムよ。全軍出陣。うん、やっと片付いたわね。
敵の位置は把握してるわ。手分けして敵を包囲しましょう。勝ったわね。突撃、勝利をつかみ取るわよ。突撃、勝利をつかみ取るわよ。私と小京の連携は
お姉様。
私と小京の連携は鉄壁よ。相手が誰だろうと。
お姉様。
ก็สำหรับคลิปแนะนำ dungeon ศาลที่สาปสูญนะครับ หรือว่า Lost Garden นะ ก็เป็นประมาณคร่าวๆ ประมาณนี้ก่อนละกันนะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้านะครับ เราก็จะมีแนะนำในส่วนของ ดันธาตุนะครับ Engrave Dungeon แล้วก็ Super Arena อีก รวมถึง Dragon Attack ก็จะตามมานะครับ อันนี้จะเป็นดันสุดท้ายซึ่งให้สู้บอสเวิร์นะครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่นี้ ส่วน Tower Challenge นี่ไม่มีอะไรนะ มันก็คล้ายๆด่านทั่วไปเอาไว้ฟาร์มแบบผ่านทีเดียวแล้วผ่านไปเลยนะครับ โอเค ก็หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามข้อมูลของเกม Destiny Girl นะครับ ตอนนี้ ผมมีทั้ง ID เซิร์ฟไทยแล้วก็เซิร์ฟนอกและเดี๋ยวเซิร์ฟนอกเนี่ยเราจะมาเป็นไกด์นำทางนะครับ แล้วเดี๋ยวเซิร์ฟไทยเนี่ยผมเล่นอยู่เซิร์ฟ3ก็เดี๋ยวจะมีไลฟ์ก็อยู่ที่ว่าจะเป็น คุณออน เป็นแอดมินอีกคนใน channel นะครับมาเล่นหรือว่าจะเป็นผมก็เดี๋ยวลองคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันกับข้อมูลที่เราจะมาแนะนำนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ